สวัสดีค่ะพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกท่านค่ะแม่ให้มาชมเจ้าอ้วนนะคะเจ้าอ้วนเขางอนแม่ค่ะเขาหิวข้าวดูนะคะแม่ไม่เทข้าวให้เขากินสักทีค่ะ อ้วนนี่เขาจะเป็นแมวที่แบบไม่ได้กินบ่อยนะคะตอนหนึ่งวันเนี่ยเขาก็กินเช้ากับเย็นเท่านั้นแต่ทีนี้ว่าเขาจะเป็นแมวที่เวลาเขาหิวเนี่ยเขาจะแบบแสดงอาการมากๆเลยนะคะจะงอนแม่จะแบบว่าโกรธหันหน้าหันหลังหันก้นใส่แม่เลยนะคะดูนะคะค่ะ แต่อ้วนสรุปแล้วรวมๆแล้วเจ้าอ้วนเขาเป็นแมวที่น่ารักนะคะน้องๆก็รักเขาเขาไม่รังแกใครนะคะ ไข่ทองไข่ทองเดินเล่นนะลูกนะ ไข่ดาว ว่ายังไงคะมองอะไรกันเด็กๆโตไวมากเลยนะคะเด็กๆตระกูลไข่นะคะ ค่ะดูนะคะความน่ารัก ค่ะ โอ้ยไข่ทองทำอะไรคะไข่ทองเขาขี้อ้อนแม่มากเลยนะคะ วันใหม่ไปนอนอยู่นู่นนะคะวันใหม่ เอาอะไรคะตาแป๋วเลยหิวข้าวเหมือนกันเหรอลูกเหรอ ฮะเดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินนะใจเย็นๆอย่าไปยุ่งกับพี่อ้วนเขาลูกพี่อ้วนเขาหงุดหงิดอยู่นะ นั่นเห็นไหมนั่นข่วนนู่นข่วนนี่แล้วโมโหแล้ว โอ้ยอ้วนนะคะ งอนค่ะ ขาแม่ก็มีแต่รอยแผลนะคะ <laughs> เพราะว่าลูกๆนี่สัก5แถวให้แม่นะคะ นะคะมีแมวเด็กก็อย่างเงี้ยนะคะก็ซุกซนกันไปค่ะอ้วนอ้วนแอะแอะ ทำอะไรลูกฮะ รอก่อนสิ เดี๋ยวแม่เอาข้าวให้กินรอก่อน อ้วนครับ วันใหม่นะคะ วันใหม่ตัวแสบกับพี่ทองแท้วันใหม่เป็นแมวสลิดที่ดื้อมากเลยนะคะดื้อที่สุดในบ้านเลยส่วนพี่ทองแท้เป็นพี่ที่แสนดีอันนี้แม่นำโชคนะคะนำโชคเป็นแม่เจ้าอ้วน <coughs> ทุกคนเขาก็นอนรอกันนะคะอย่างมีระเบียบ ค่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้นะลูกนะใจเย็นๆนะครับ ค่ะในที่สุดก็ได้กินข้าวกันแล้วนะคะ น้องมาแย่งกินเปล่าอ้วนแม่ก็จะให้เด็กๆกินเป็นเวลานะคะเวลาที่แม่อยู่บ้านนะคะแม่ก็จะให้เขากินประมาณ 6:30 นะคะตอนเย็นค่ะตอนเช้าก็ประมาณไม่เกิน 7 โมงนะคะ ค่ะก็จะเป็นอย่างนี้ทุกวันเช้ากับเย็นค่ะ อิ่มแล้วบรรดาแมวน้อยตระกูลไข่ก็กินข้าวกันอิ่มแล้วนะคะทีนี้ก็มาแต่งตัวแต่งสวยกันนะคะตัวเล็กตัวน้อยรู้จักแต่งตัวนะคะโตกันไวมากๆเลยค่ะ กินซะลูกกินซะอ้วน ค่ะแล้วก็บรรยากาศยามเย็นนะคะ ก็นี่นะคะ แดดร่มลมตกเด็กๆก็มานั่งชมวิวกันหน้าบ้าน รถวิ่งผ่านนะคะ ก็นั่งดูรถกัน ถ้าแม่อยู่บ้านเนี่ยเขาก็จะมีความสุขแบบนี้นะคะ ค่ะ กราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจนะคะ ทุกๆคอมเมนต์ที่มอบให้กับแม่และเด็กๆที่บ้านค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันมากๆนะคะ เมตตาเด็กๆด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ